ผมว่าตัวแปรหลักๆของมันก็คือ วิธีการใช้งานนะใช้แบบไหนนะฮะใช้ขับทำงานอะไรนะ ดูแลความสะอาดเป็นหลักนะตรวจสอบ ดูแลรักษาเบื้องต้นดีพอไหมเช่นเข้าศูนย์บริการประจำหรือเปล่านะ พื้นที่ใช้รถอยู่ที่ไหนนะในเมืองไหมหรือว่าต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่ตัวเมืองไหมหรือว่าในชนบทนะครับมันก็ พอจะเขาเรียกอะไร คาดการสภาพรถได้ ผมว่าคาดการได้เกิน 50% นะครับนะผมยกตัวอย่าง สมมุติถ้าคุณไปได้รถมาแล้วคุณรู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นเซลล์ไป เซลล์ขายอะไรสักอย่าง นะ ขับรถทุกวัน ขับรอบๆหนึ่งออกเป็นทีสัปดาห์อย่างเงี้ยมันก็ประเมินได้แล้วครับนะฮะ หรือรถคันนี้เคยเป็นแท็กซี่มาก่อน ใช่ไหมฮะหรือรถกระบะคันนี้ ใช้งานในไร่ในสวนนะ มันก็มีวิธีประเมินหลักๆอยู่ประมาณเท่านี้แหละครับจริงๆหลายท่านก็ต้อง